ฮัลโหล สวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้เราอยู่ใน Minecraft BedrockEdition นะ อยู่ใน BunTurngCraft ไม่สิ เราอยู่ในเอ่อ Minecraft เฉยๆเลยนะครับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะ อืม นั่นแหละนะครับ เวอร์ชันมันเยอะเกินไป Minecraft Bedrock เนี่ยนะครับ อืม ช่างมันเถอะ โอเค ในวันนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันนะ นะครับ สอนสร้างฟาร์มเหล็กแบบง่ายๆนะครับ ไอ้ฟาร์มนี้มันง่ายเกินไป มันก็ มันก็ ผมว่าจะตอนแรกจะสอนอันนี้นะ แต่ว่ามัน มันได้แค่เหล็กอะ เออ ใครที่อยากได้แค่เหล็กก็ทำแค่นี้ก็ได้นะครับ ก็คือ อ่า สามบล็อก อ่า ตรงนี้พื้นที่น้ำสามบล็อกนะครับ ปักอันนี้ อ่า อะไรอะ ปักป้าย เออ แล้วก็ทำกล่องไว้ข้างล่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ เอ เอฟ เค ครึ่งชั่วโมงได้ครึ่งชุดนะ มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ มันก็พอกันแหละสองฟาร์มอะ แต่ว่าอันนู้นจะได้เยอะกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใช้ Villager เยอะกว่า แล้วก็อันนู้นจะได้ไป อ่า ได้ข้อดีก็คือเราสามารถแลกของกับ Villager ได้นะ นะครับ อันนี้คือ อ่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะ ก็คือไว้เตียงข้างล่างนะ แล้วก็ใช้กระจกทำรอบๆนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นแมวกับ อ่า โกเลมจะเกิดข้างนอกตรงบล็อกหินบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละนะ อันนี้คือง่ายๆนะ ใครที่จะทำตามแบบนี้ก็ปิดคลิปได้เลยครับ ดูแล้วเข้าใจ อ๋อ โอเค ปิดคลิปเลยนะ ส่วนใครที่ไม่อยากปิดคลิปนะครับ อยากจะดูต่อก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสร้างสักตรง ตรงนี้แล้วกัน ห่างกันไหม น่าจะห่างเลยนะครับ น่าจะห่างกันเยอะแล้วล่ะ ตรงเนี้ย ผมจะสร้างสักพิกัดประมาณร้อยหนึ่ง ความยิ่งสูงจากพื้นแค่สิบบล็อกก็ได้นะ แค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้สิชอบสูงๆอ่ะ เป็นคนชอบความสูงอ่ะเดียว โอเค นะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ทุบลงก่อน ไม่ได้ใช้มัน ทุบทิ้ง ปาบ โอเค ได้อย่างนี้ใช่ไหม ให้ดู ให้ดูว่าเป็นตรงกลางครับ ก็ต่อออกมาห้าบล็อกนะครับ อ่า ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็เติมบล็อกให้เต็มนะครับ ใช่ โอเคทุกคน ก็เราวางบล็อกให้มันเป็นแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมนะครับ อ่า เราก็จะทำตรงนี้เป็นบล็อกนะครับ วางบล็อกก็ได้ ใครรวยบล็อกก็วางบล็อกเนาะ หรือใครรวยกระจกก็วางกระจกก็ได้นะตรงนี้นะครับ ถ้าวางกระจกแล้วก็จะดีนะ ใช่ ตรงนี้สี่บล็อก โอเค มันจะได้ อ่า ถ้าสี่บล็อกนี่มันน่าจะพอดีกับเรื่องการวางน้ำนะ นะครับ มา เดี๋ยวจะวางน้ำก่อนนะ เพราะน้ำนี่เป็นส่วนปัญหาที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ ทำฟาร์มอะ ถ้าเกิดว่าการจัดการเรื่องน้ำไม่ดีมันก็ไม่ดีนะ โอเค นะครับ โอเค ได้ช่องพอดีใช่ไหม อันนี้คือเยี่ยมครับ เสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะ เอ๊ะ มันจะมืดเหรอ มันจะมืดแล้วก็ปรับให้เป็นกลางวันก่อน ดี ครับ อ่า เรื่องการแบบขน Villager อะไรอย่างงี้ ผมจะไม่ ไม่ได้พูดถึงในนี้นะ นะครับ เพราะว่ามัน มันน่าจะ basic นะ การทำฟาร์มวิลเลเจอร์ เพราะหลายคนแบบอาจจะมีประสบการณ์เรื่องฟาร์มวิลเลเจอร์แล้ว หรือถ้าไม่มีก็ อ่า ก็เม้นต์มานะครับ ไอ้บ้านนี้มัน อ๋อ biome นี้มัน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องทำร่มให้มัน นะครับ เอ น้ำแข็ง ทำไงดีเนี่ย สร้างไปสร้างมาติด biome น้ำแข็งเฉยเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับ อ่า โอเค ถ้าตรงไหนเป็นน้ำแข็งอีก เดี๋ยวผมก็จะจัดการแบบนี้อีกนะ อ่ะ นะครับ ต่อ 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 เลือก biome ผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อย่าสร้าง biome แบบ biome เย็นนะ ให้ไปสร้าง biome ร้อนๆนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องน้ำแข็ง ใช่ เอ๊ะ แต่ผมก็ชอบกินน้ำแข็งนะ โอเค นะครับ ก็ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ทำข้างๆนะครับ ข้างๆก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ข้างๆเราก็ต่อบล็อกมาสามบล็อกนะ แบบนี้นะครับ ความจริงต่อเยอะกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่า อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับ โอเค ก็ตรงนี้วางไว้สัก หนึ่ง สอง สาม ผมจะวางฝั่งละห้าเตียงได้ไหม ห้า สี่ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบเฟอร์นิเจอร์นะครับ ได้ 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 สอง สี่ หก แล้วกัน เอา นะครับ ขอ ขอวางหกแล้วกัน โอเค หก สี่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่เฟอร์นิเจอร์นะครับ คือจะจัดยังไงก็ได้ตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ผิดอะไรนะ คือมันทำได้ทุกแบบอะ ตรงนี้มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ วางกระจกให้มัน ขอให้เป็นบล็อกกระจกแค่นั้นแหละ อืม นะครับ บล็อกอื่นก็ได้นะ บางเช่นบล็อกใบไม้อย่างเงี้ย แต่ว่าใบไม้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเสถียรอะ บางทีอยู่ดีบล็อกมันก็หายไปเองอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ากระจกนี่มันง่ายสุดละนะ หาก็ง่ายนะครับ หาขุดทรายมาเนาะ แล้วมาเผา นะครับ โอเค อ๋อ แล้วก็หัวเตียงนะครับ ให้วางออกนะ แล้วก็อย่า แนะนำว่าอย่าเอาหัวเตียงชนกันแบบนี้นะครับ มันจะไปเกิดอีกด้านหนึ่ง เวลามันนอนอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกิดมันตื่นอะ เวลามันตื่นมันจะไปตื่นอีกด้านหนึ่งนะ มันจะ มันจะทำงานไม่ได้ เออ แล้วฟาร์มมันจะพังนะครับ นั่นแหละ อย่าหาทำนะ เอาเตียงหัวเตียงชนกันเนี่ย อ่า หก สามสิบแปดละ เดี๋ยวฟัง โอเค แบบนี้เนาะ นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ คือวางกั้นไว้เฉยนะครับ เตียงอะ คือวางแค่นี้แหละนะครับ ช่องหนึ่งยิ่ง villager เยอะ มันยิ่ง มันยิ่งมั่วนะ ยิ่ง อ่า คุมยากนะครับ ผมแนะนำก็คือเนี่ย แนะนำก็คือสองตัวนะ เพราะใน BunTurngCraft ผมก็ทำแค่สองตัวนะครับ ทำเยอะแล้วมั่วนะ อ๋อ มีเป็นใน BunTurngCraft ผมทำให้นิว ช่องละ สามสี่ ตัวเลยอะนะครับ อัดวิลเลเจอร์เยอะๆอะนะครับ มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง อัดวิลเลเจอร์เยอะก็คือมันเกิดได้เยอะเนาะ มันเกิดทีนึงแบบ สามสี่ ตัวได้อะ ทุกวิลเลเจอร์ทุกสิบตัวมันจะเกิดได้หนึ่ง ได้ ได้แบบหนึ่งตัวไงนะครับ อย่างฟาร์มที่ผมทำให้นิวใน อ่า ใน BunTurngCraft ซึ่งทุกคนไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง อืม อันนั้นคือผมทำให้เขาไป สี่สิบ วิลเลเจอร์อะ ฟาร์มเท่านี้ ฟาร์มเท่ากันนะครับ ทำไป สี่สิบ วิลเลเจอร์ ซึ่งมันแน่นมากอะนะ แต่ golem ก็จะเกิดเยอะหน่อย แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่อง อ่า เวลา golem เกิดเยอะๆ มันก็ มันก็จะเกิดไม่เสถียรอีก คือผมก็ไม่รู้ไปแล้ว Bedrock มันเป็นอะไรยังไงนะ เพราะว่าใน Java มันก็ กฎใน Java มันดู มันดูสมกฎมากกว่า ใน Bedrock ผม ผมไปอ่านกฎมาแล้ว แล้วผมก็ลองทำแล้วมันก็แปลกๆอะนะครับ อ่า แล้วก็เราต้องใช้ไข่ spawner villager นะ ตึ๊บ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  เตรียมดาบไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้เผื่อเจอ อ่า villager ที่มันอู้งาน ปิงปิง เตียงตัวเองนะ ไหน เนี่ยผมต้อง ต้องทุบเตียงแก villager มันชอบไป อ่า เซฟเตียงอื่นที่มันไม่ใช่ของตัวเองนะครับ แล้วมันก็นอนไม่ได้ทุกคน คือมันไม่มีปัญหาไหม มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ผมหงุดหงิดอะ รู้สึกหงุดหงิดเฉยๆอะนะครับ อ่า หนึ่งตัว เซฟเตียง ปิง สองตัว เซฟเตียง ปิง โอเค อ๋อ ขั้นตอนนี้ผมว่าถ้าเป็นกลางคืนมันจะ มันจะทำง่ายกว่าเยอะเลยนะ ถ้าเกิดทำในเอาชีวิตรอดนะครับ คือให้มัน save แล้วมันจะนอนเลยใช่ไหม เราจะรู้ว่ามัน มัน save จริงเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเซตเป็นกลางคืนด้วยแล้วกัน time set night โอเค เนี่ยมันจะนอนใช่ไหม แล้วเราก็จะคุมง่ายด้วยเรื่อง อ่า การทำอาชีพ เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะแบบง่ายดีอะ มันง่ายอะจริงๆนะ ทำ ทำทีละช่องก็จะง่ายนะครับ เออ มา แล้วก็ปึ๊บ นี่วางสลับกันก็ได้นะ ถ้าสอง ถ้ามีแค่สองตัวมันวางได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่สองตัววางยากนะครับ อ๋อทุกคน ผมลืมไปทุกคน เราต้อง โอ้มอนเกิดข้างล่างเต็มเลย โอ้ creeper เกิดเยอะอะ โอเค ผมรู้แล้ว ถ้าผมทำแบบ ทำฟาร์มต้องทำใน biome แบบนี้ creeper เกิดเยอะดีนะ อ่า เดี๋ยวเราต้อง ต้องทำระบบฆ่ามันก่อน อ่า ขอเป็นกระจกแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนี้ อ่า ขอเป็นกล่องกับ hopper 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 อยู่นี่นะครับ แล้วก็กล่องอยู่นี่ โอเค อ่า แล้วก็หันหน้ามาสักแบบนี้ก็ได้ ใช่ แล้วก็ อ่า วางง่ายๆหน่อย นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ถอยหลังหน่อย โอเค นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า ตรงนี้วาง วางเป็นสแลบนะ สแลบ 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 โอเค สแลบแบบนี้นะครับ ใช่ แล้วก็ อ่า วางป้ายนะครับ ป้ายนี้ต้องวางสักสองชั้น เออ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ อ่า แบบนี้นะ สองด้านด้วยนะครับ แล้วก็เก็บป้ายแล้วนะ แล้วก็ อ่า ลาวา นะครับ เทลาวาแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปทำ Villager กันต่อเลย นะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง บล็อกใช่ไหม ตรงนี้จะปิดก็ได้นะ แต่ไม่ปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะอันนี้ แล้วก็ขอแสงหน่อย บล็อกแสงให้มันสว่างหน่อยแล้วกัน บล็อกแสงส่วนใหญ่ผมจะไว้ใต้มุมอย่างเงี้ย นะครับ มันก็มอนไม่เกิดหรอกมั้ง แต่ผมก็ ก็ไม่ไว้ใจมันอะ โอ้มอนข้างล่างเต็มเลย อันนี้คือฟาร์มเสร็จแล้วนะทุกคน อ่า เหลือ เหลือแค่รอให้ อ่า โกเลมมันเกิดก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำอย่างงี้ก็ได้ ไม่ต้องปักท็อตก็ได้ความจริง เพราะว่าบล็อกพวกนี้มัน monster ไม่เกิดนะครับ บล็อกกระจก monster ไม่เกิด ฟาร์มนี้เราก็แบบ อ่า เราสร้างลอยขึ้นมาจากพื้นสัก สิบ บล็อกพอแล้วนะ นะครับ ถ้าใครไม่ ไม่เน้นสูงเงี้ย นะครับ อันนี้คือเราสามารถเดินแลกของได้ด้วยนะ แบบเนี้ย เฮ้ย ผมลืมทุกคน ต้องปิด ต้องปิด ถ้าอยู่มุมหัวเตียงอะต้องปิด ยังไงก็ช่างนะ ถ้าเป็นมุมหัวเตียงนะ เพราะว่าเตียงมัน อ่า อยู่ตรงเนี้ย มันจะ มันจะมาเกิดข้างนอกทุกคน มา เดี๋ยวรอให้เช้า เอ๊ะ ถ้าเรายังกดเช้าไม่ได้นะ ต้องปิดกระจกก่อน นะครับ ถ้าเช้าแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเกิดยังไงนะ ไอ้โกเลมนะครับ คือกฎใหม่อะ ที่ผมไปอ่านมานะครับ มันบอกว่า Villager มันต้องทำงานด้วยนะ ต้องใช้เตียงยี่สิบเตียง Villager สิบตัวนะครับ ในการทำ ในการทำงานของฟาร์มนะ ใช่ อ่า นี่ นี่ นี่ให้มันทำงานก่อน ทำงานสิเฮ้ย โอ้ ข้างล่างมันเด็ก ข้างล่าง ไอ้นี่เต็มเลยว่ะ ออฟเต็มเลย ทำไงดี ต้องฆ่าไหม ฆ่าทิ้งก็แล้วกัน อ่า ขอ slash at อ่า se นะครับ แล้วก็ r เท่ากับ ห้า อ่า วงเล็บปิดปรับ q s e r เท่ากับ ห้า ไม่ได้พิมพ์ ห้า งั้นหรอ โอเค โอ้ไม่ได้ มันก็เยอะแล้วเนี่ย โอเค ทำไมชอบเกิดอะ งงเหมือนกัน อันนี้คือฟาร์มเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะรอให้ อ่ะ โกเลมมันเกิดนะครับ เก็บของก่อน นี่ไง เกิดแล้วนะครับ ถามว่ามันเกิดเร็วไหม มันไม่ได้เกิดเร็วหรอกไหมครับ เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ เอ๊ะ ทำไมมันลอยอ่ะ อันนี้ไงจมละ หรือเราสามารถแก้เป็น อ่า ขอบ เป็นกองฟาง เอ้ย ไม่ใช่กองฟาง กองไฟก็ได้นะ นะครับ เอ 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 ผมขอเปลี่ยนระยะหน่อย ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นตรงนี้ได้ไหม โอเค นะครับ โอเค เสร็จละ อยู่ข้างล่างหน่อยเนาะ อันนี้มันต้องต่ำหน่อยนะครับ ลาวา ไม่งั้น รู้สึกว่าโกเลมมันจะ เดี๋ยวมันจะตายข้างบนแล้วมันจะแบบไม่ได้ของอะ หรือใครที่แบบไม่ ไม่ซีเรียสอะไรมากก็ลงเป็นกอง อ่า กองไฟบน hopper ได้เลยนะ อ่า เจ้าเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยนะ camping นะครับ แคมป์ไฟนะครับ ลงได้เลยนะอันนี้ นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เอ๊ะ ทำไมความ ความเท่ากันไม่มีเลย ทำไมเขาไม่มีความเท่ากันอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็เดี๋ยวรอให้มันเกิดอีกตัวนึงแล้วกันเนาะ เพื่อ confirm ว่ามันใช้งานได้นะครับ เกิดตัวเดียวไม่พอหรอก นะครับ เราจะไม่ ไม่ ไม่ เอ เอฟ เค เป็นชั่วโมงนะ เพราะว่าคลิปนี้ผม ผมแบบรีบอัดมากเลย เพราะว่ากลัวลงไม่ทันนะครับ ใช่ อ่ะ รอดูว่ามันจะเกิดไหมนะ คือไม่ได้เกิดไวเหมือนใน Java แล้วกันนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่แบบคิดว่าทำแล้วมันจะเกิดบูทปาร์ต มันจะเกิดแบบ อ่า สามสิบห้า วิตัวหนึ่งตามกฎที่ อ่า Minecraft Wiki ได้เขียนไว้ มันก็ไม่เกิดอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันเกิดไวอยู่เนี่ย ถ้าเกิด อ่า ตราบใดที่ Villager ทำงานนะครับ มันจะเกิด ทุก สามสิบห้า วินะครับ ถ้าไอ้โกเลมตายอ่ะ ถ้าโกเลมตายปุ๊บ อีก สามสิบห้า วิมันจะเกิดนะครับ นี่ อ่า ถ้าเกิดมันทำงานนะ แต่ถ้าเกิด Villager อู้งานก็จะแบบเลทไปนาทีหนึ่ง สองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาทีนะครับ หนึ่งในเจ็ดร้อยติ๊กอะ โอกาสเกิดนะครับ ใช่ เอ๊ะ ผมสงสัยอย่างนึงทุกคน ถ้าเราเร่ง tick speed อะ มันจะเกิดไหมอะ เออ อันนี้ อันนี้ผมสงสัยนะ ขออนุญาตทำ อ่า ทำในคลิปเลยแล้วกัน อ่า ห้าร้อย เออ ผมเล่น ห้าร้อย tick เลย มันหนึ่งในเจ็ดร้อย tick ใช่ไหม ก็คือ อ่า มันจะไม่ อันนี้มันจะยังไม่เกิดนะ จนกว่า อ่า golem ตัวที่อยู่ตรงนั้นจะตายนะครับ พอตายแล้วก็จะเกิดใหม่ อ่ะ อันนี้คือเร่ง เร่ง tick speed นะ ปกติ Minecraft มันใช้เทียหนึ่ง tick นะ tick อ่า ยี่สิบ วิเป็นหนึ่ง tick นะครับ สามสิบห้า วิมันจะเกิดหนึ่งครั้งนะทุกคนจำไว้นะ แต่นี่คือ อันนี้คือ speed ที่ผมมาเร่งให้ดูนะ เออ แล้วผมก็ไม่ได้เซตไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครแบบไปเห็นคลิปฝรั่งแบบมันเกิดไวมากเลยพี่ทำไมมันเกิดไวจังนะครับ เขาอาจจะเซตซิอ่า เซต tick speed ก็ได้นะ ใช่ โอเค อ่า รอรอไป บางทีว่าจะนานมากเลยนะ ผมว่าผมเซต อ่า tick speed เป็นเจ็ดร้อยดีกว่า ใช่ มันน่าจะไวพอควรเลย เจ็ดร้อย เอ้ย เจ็ดร้อยสิ เจ็ดร้อยนี่คือโอกาสของ ก็คือทุกหนึ่งวิ ถ้าไม่มี golem นะครับ ทุกหนึ่งวิมันจะสุ่มว่าจะให้เกิดไหม อะไรเงี้ย ต้อง villager ทำงานด้วยนะ villager ต้องเรียกร้องเลยนะว่า เอ้ย อยากได้ golem นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ ถ้า villager ไม่เรียกร้องมันก็ไม่ได้ ใช่ นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับทุกคน เอ้ย แต่ golem ก็เกิดไวอยู่นะเมื่อกี้ ได้สิบหกอันละ มันก็อยู่ มันก็อยู่ที่จังหวะนะครับ แล้วก็ มันอยู่จังหวะที่ villager มัน มันเรียก อ่า เรียก golem ด้วยนะ แล้วก็อยู่ที่จังหวะของ อยู่ที่ระยะของการ เอ เอฟ เค ของเราด้วยนะครับ ปกติผมก็จะ เอ เอฟ เค ประมาณเนี้ย มันต้องไม่เกิน สี่สิบ บล็อกจาก อ่า จุดกลางหมู่บ้านปะ จากหมู่บ้านอะไม่เกิน สี่สิบ บล็อกนะครับ ในระยะแบบ อ่า แกน X แกน Y เนาะ แล้วก็ไม่เกิน เท่าไหร่นะ แปดสิบ บล็อกมั้งนะครับ หกสิบสี่ หรือ แปดสิบ ไม่รู้อะนะครับ จากฟาร์มเนาะ มันจะเกิดอะ อันนี้แล้วแต่ที่มันโหลดนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะ เอ เอฟ เค อยู่ระยะแบบเนี้ย บางทีก็อยู่ตรงระหว่าง อยู่ตรงช่วงที่กล่อง กล่องเก็บ อ่า กล่องเก็บเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ ใช่ นั่นแหละนะ ประมาณนี้แล้วกันกับฟาร์มเหล็กนะครับ ซึ่งใครที่ไปทำตามแล้วนะครับ บอกเลยว่าถ้า เอ เอฟ เค ครบคืนหนึ่งอะ เกิดแน่นอนนะ เนี่ย เกิดต่อหน้าเนี่ย นะ แต่อาจจะเกิดช้ากว่าที่ผมทำคลิปหน่อยนึงนะ อันนี้คือ เนี่ย Villager Villager มันเรียกช้าด้วยประเด็นนะครับ ใครที่ไม่ได้แบบ อันนี้คือผม set tick ด้วยไง มันก็จะเกิดไวขึ้นใช่ไหม ถ้า tick เป็น อ่า ถ้า reset tick เป็นหนึ่ง มันก็เกิดแหละนะครับ ถ้า Villager เรียกมันก็เกิดเลยแหละ แต่ว่ามันก็จะแบบหลัง สามสิบห้า วิ อย่างต่ำคือ Villager Golem อ่า IronGolem ตายนะครับ แล้วอีก สามสิบห้า วิมันถึงจะเกิดหนึ่งตัวนะ ซึ่งตรงนี้มันมี Villager ยี่สิบ กว่าตัวใช่ไหม มันก็จะ อ่า มีสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งคือ สิบ ตัวนะ สิบ ตัว อ่า การเรียกครบ สิบ ตัวมันก็คือเกิดหนึ่งครั้งใช่ไหม ถ้าเรียก อ่า เกิน ยี่สิบ ตัวก็เกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าฟาร์มนี้เราเกิดได้พร้อมกันทีละสองตัวนะครับ ฟาร์มนี้ Villager เกิด อ่า IronGolem เกิดได้ทีละสองตัวนะครับ แล้วก็ ถ้า Iron Golem ตายปุ๊บ มันก็จะเกิดใหม่นะครับ ซึ่งต้องรอ cooldown ประมาณ สามสิบห้า วิ โดยที่ อ่า สามสิบห้า วินั้นเป็นพื้นฐานนะ อาจจะเยอะกว่า สามสิบห้า วิ บางทีอาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ ไม่ถึงชั่วโมง ผมก็พูดไปงั้นแหละ มันก็อยู่แค่ไม่เกินวันหนึ่งอะ วันในเกมก็คือ ยี่สิบ นาทีใช่ไหม ภายใน ภายใน ยี่สิบ นาทีเนี้ย มันต้องเกิดอย่างน้อยคือ สาม ตัวนะครับ ตามที่ อ่า Villager มันทำงานนะ คือมันทำงานอยู่แล้วแหละนะครับ Villager มันต้องทำงานทุกวันใช่ไหม เช้าทำงานอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันไม่มีบล็อกทำงานให้ทำงานมันก็จะไม่เกิดนะ กฎมันก็มีแค่ประมาณนี้แหละนะครับ ผมอธิบายอาจจะงงๆหน่อย แต่ก็ใช้ได้แล้วกันนะครับ เนี่ย สิบเก้า เหล็ก ทำคลิปเสร็จก็ สิบเก้า เหล็กอะ อ่ะ โอเค แล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วกัน มันใช้ได้แหละนะครับ สรุปคือมันใช้ได้นะครับ ฟาร์มเหล็กนี้นะ ก็ใครจะทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับ ใครจะไปดัดแปลงเป็นแบบ อ่า แบบที่ผมนำเสนอตอนต้นคลิปก็ได้นะครับ นะครับ แต่ว่าอันนั้นมันก็จะ Villager ก็จะอยู่รวมรวมกันใช่ไหม อันนี้ก็จะง่ายหน่อย อ้อ แนะนำนะทุกคน ตอน อ่า เอาชีวิตรอดนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่ง อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องกั้น อ่า เปิดกระจกไว้ช่องหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า เปิดไว้ เปิด เปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมเปิดไม่ได้ เดี๋ยว Villager ออก คือถ้ากลางคืนอ่ะ เราขน Villager มาใช่ไหม เรา อ่า มาถึงตรงเนี้ย เราทุบรถไฟให้มันลงมาจากรถไฟใช่ไหม แล้วมันจะวิ่งไป ไป save เตียงไปนอนเองนะทุกคน ใช่ครับ อ่า มันจะไปนอนเองนะ เราก็ เราก็จะจับง่ายหน่อย ใช่ นั่นแหละนะทุกคน โอเค ก็ถ้าไงคลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ นะครับ ก็ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดสมัคร Membership นะ กดให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องนะ ไม่ต้องมาถามว่าพี่ครับ donate ยังไงครับ นั่นแหละนะครับ โอเค ส่วนใครที่มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าทำได้นะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย